ตึกซักแล้วล่ะพี่น้องตึกแสไว้มันซักเลยแสไว้หลังที่จะแสไว้เบิ่งดูว่ามันได้ปลาอยู่บ่ นี่นะเด้อบาทนี้ โอกาสบ้าเดียวเท่านั้นละนี่ จริงดูรักอยู่เด้
ก็ได้เครียดอยู่เด้อไอ้นนท์เอสเลอกินตำโทบ่ปิ้งเครียดบ่
นู่นจะมาเรื่องการเมืองเช่นนี้ได้กันอัดวิดีโอจะได้
อืม
บาแรกพี่น้องโอ้ถือล้อล้อมันปลาดุกมันปลาโค้งแล้วป่ะเหรอ
ถ้าเราอ้อน้ำ
ปลาเพลินได้น้อย
โอ้
มีดีน้ำดิ
นะ
ปลาจระเม็ดยังไม่ได้เนี่ย จระเม็ดปลาดุกได้กันแสไปถึงหน้าปลาจระเม็ดขึ้นมาละ
อืม อืมอืมอืม
ต้ม
ทิมผักบงหลายๆได้บ่โกผักบงหลาย
เนาะมันทำลายเนี่ยเถอะ
ว่ามัน
เอา
ทำลายยากเพื่อผักบง
เด็ดซื่อๆเด็ดให้มันกิน
โอ้ปลาดุกเฮาด้วยการนะปลาดุกหน้าเฮาพี่น้องเบิ่งแด้ปลาขอก็ได้
โอ้
พอละพ่อบาทเดียว
ยตู้กับข้าวข้าง
บ้านเดียว
พ่อบาท
บ้าน
พ่อ
เดียวพ่อ
พี่น้อง
อุ้ยปลาดุกสมดปลาดุกสมด ปลาดุกหน้าหรือปลาดุกเลยเนี่ยก้อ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 ย
คักบ่ครับ
พอละถือเดียวพ่อ
อื
เอาไป
ม
สุดยอดสุดยอด
เลยให้มันกินหลายๆได้จ้อยแท้
อุ้ยอีล้ออีล้ออีล้อล้อแหละน่ะมันคอปุ่มคนล้อ
ไหลเบิ้งไหลเบิ้ง
อืม
สวดสวด
เอามันกินหลายๆได้
โอ้เจ้าชายกบ
ทิม
โอเค
พิณภู
ผัก
ครับพี่น้อง
ไทย
เอาสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ <laughs> โอเค